Death Spelunking สวัสดีครับ เกมเมอร์ตัวน้อยทุกท่าน อยู่กับผม หลง หลังจากที่ผมได้ห่างเหินจาก YouTube ไปประมาณ สอง ปี วันนี้ผมจะกลับมาทำคลิป แนะนำเกมนะครับผม งั้นเพื่อไม่เสียเวลาของทุกคน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
Depth Spelunking คืออะไร Depth Spelunking คือ map แบบหนึ่งบนแพลตฟอร์ม Roblox เป็นแนว roguelite ลงสำรวจชั้นใต้ดินที่คล้ายๆเกมเกมหนึ่งที่คุณก็รู้ว่าเกมอะไร gameplay ของเกมนี้ก็ง่ายแสนง่าย เราแค่จำเป็นต้องทำ quest เพื่อลงไปยังชั้นที่ลึกขึ้นเรื่อยๆด้วยเหตุผลบางอย่าง และต้องเอาชีวิตรอดจากสิ่งที่พยายามจะฆ่าเรา หรือ Entity
Entity คืออะไร Entity คือสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่กระจัดกระจายกันอยู่ในแต่ละชั้นของ Depth Spelunking ซึ่ง Entity แต่ละตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันออกไป อย่างตัวนี้เดินช้าแต่รู้ตำแหน่งเราตลอดเวลา ตัวนี้พ่นเกสรสโลเรา ตัวนี้ก็เป็นเพื่อนคุณได้
และยังมี Entity มากมายที่ผมยังไม่ได้พูดถึง นอกเหนือจากนี้ แล้วก็มีบอสด้วยนะ บอกให้มี cutscene อย่างเท่อะจริงๆ ตอนนี้วิดีโอก็มีแค่นี้เท่านั้นแหละครับ ขอโทษนะครับที่หายไปตั้งสองปีแต่คลิปที่ออกมาประมาณ สองถึงสาม นาที ต้องขอโทษมาณที่นี้จริงๆ เอาว่าขอบคุณที่รับชมกันมาถึงตอนนี้นะครับ อ่าอย่าลืมมาเล่น Death Spelunking ด้วยกันเยอะๆนะครับ เป็นเกมที่ดีมากผมมองว่างั้นนะ เป็นเกมที่ถึงจะคล้ายๆกับอีกเกมนึงแต่มีความเป็นตัวเองสูงมากแบบมากๆเลย มันมันสนุกจริงๆนะ มีอะไรอีกมากมายที่ให้เราสำรวจเยอะแยะเลย แล้วก็คลิปหน้าผมจะมาทำเจาะลึกไอเทมและ Entity นะครับผม เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากดูเกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าลาก่อนครับ